เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอีกหนึ่งข่าวที่ถือว่าสร้างความฮือฮาไม่น้อยนะครับนั่นก็คือข่าวที่แมนยูจะสร้างสนามแห่งใหม่นะครับโดยในรายงานข่าวครับก็มีที่มาที่ไปจาก Sky Sport ครับแล้วก็อีกหลายๆสื่อก็เล่นข่าวนี้พร้อมๆกันนะครับโดยบอกว่าแมนยูครับวางแผนที่จะสร้างสนามเหย้าแห่งใหม่ขึ้นมาแทนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับซึ่งเป็นสนามที่ไม่ได้รับการปรับปรุงมาอย่างยาวนานซึ่งถ้าเกิดแผนการนี้สำเร็จเมื่อไหร่นะครับแมนยูจะจุแฟนบอลได้ถึง หนึ่งแสน ที่นั่งด้วยกันนะครับที่มาที่ไปนะครับเกิดจากเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเขานอกจากมีนโยบายในการเสริมทัพซัมเมอร์นี้แล้วนะครับเซอร์จิมแรดคลิฟก็มีแผนนะครับเกี่ยวกับการสร้างสนามแห่งใหม่ด้วยนะครับโดยหวังว่าจะสร้างสนามแห่งใหม่ขึ้นมาใช้แทนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับซึ่งก็อย่างที่เรียนไปแล้วครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดปัจจุบันถูกใช้งานมาอย่างยาวนานแล้วก็ถือว่าล้าสมัยไปแล้วด้วยนะครับหลังจากไม่ได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่มานานหลายปี โดยรายงานจาก Sky Sport ครับบอกว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับไม่ได้วางแผนแค่ปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ดครับแต่จะเป็นการสร้างสนามแห่งใหม่ขึ้นมานะครับที่มีความจุประมาณ หนึ่งแสน ที่นั่งโดยสนามแห่งนี้นะครับตามการคาดการณ์จะต้องใช้งบประมาณถึง สองพัน ล้านปอนด์และจะใช้เวลาในการสร้าง หก ปีเต็มๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติโครงการนี้ผ่านนะครับก็จะแล้วเสร็จในปี สองพันสามสิบ ครับโดยบทสรุปทุกอย่างนะครับจะได้ทราบกันในช่วงปลายปีนี้แหละครับว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถสร้างสนามใหม่ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาตามลุ้นกันนะครับ โดยโครงการดังกล่าวนะครับมีการคาดการณ์กันว่าถ้ามันประสบความสำเร็จสนามเหย้าแห่งใหม่ของแมนยูจะสามารถจุผู้ชมได้มากที่สุดเป็นอันดับสองของยุโรปจะเป็นรองเพียงแค่สนามคัมป์นูของบาร์เซโลนาสนามเดียวเท่านั้นนะครับก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าโครงการเมกะโปรเจกต์ครั้งนี้ครับของเซอร์จิมแรดคลิฟมันจะผ่านหรือเปล่านะครับและถ้าเกิดผ่านโอ้โหก็ถือว่าก็เป็นเรื่องใหญ่แหละครับเพราะว่าเรานะครับเกิดมาในยุคของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องเล่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดถ้าวันหนึ่งแมนยูต้องเปลี่ยนสนามไปอีกสนามหนึ่งมันก็คงจะรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าการประชุมในครั้งนี้ของบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโครงการนี้มันจะผ่านหรือเปล่าและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับโครงการนี้อยากจะให้เปลี่ยนสนามใหม่ที่มีความจุ หนึ่งแสน ที่นั่งหรือเปล่าหรืออยากจะให้ใช้สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนเดิมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยครับและสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ